สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่า basic ของ mini ramp นะครับนั่นก็คือท่า tail stall นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาว่า tail stall เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ก็คือท่า tail stall นั่นเองนั่นคือเอา tail ของเราเนี่ยมาพัก นะครับค้างไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ drop ลงไปนะครับท่าที่ต้องฝึก ก่อน tail stall หรือต้องมีนั่นก็คือ1เลยนะครับ pumping นะครับหรือย่อยืดนั่นเองนะครับแล้วก็ drop in แล้วก็ rock to fakie นะครับ3ท่านี้นะครับที่ต้องมีเพื่อที่จะมาต่อท่านี้ก็คือท่าที่4คือ tail stall นั่นเองบอกกันเลยนะ pumping เนี่ยมันสำคัญยังไง pumping คือถ้าเรายัง pumping ไม่คล่องนะครับเราจะ ไปพักไม่ถึงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น pumping เนี่ยก็สำคัญ นะครับต้องไปฝึกให้คล่องนะครับตัว drop in เนี่ยมันต้องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้อง drop ลงมาก่อนนะ <laughs> ก่อนที่จะถอยหลังไปพัก tail นะครับ ส่วนท่า rock to fakie สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเรา rock to fakie ยังไม่คล่องนะครับลงมาแล้วยังเหวี่ยงอยู่เนี่ยไอเอา tail ไปพักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมันพักไม่ได้นะ ต้องไป rock to fakie ให้คล่องก่อนนะครับลงมาให้มันตรงก่อนมันถึงจะไปส่งตรงนู้นได้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ฝึกท่าพวกนี้นะครับสามารถดูคลิปสอนตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับจะมี playlist สอนอยู่แล้วส่วนใครที่ฝึกมาแล้วชำนาญแล้วมาต่อกันที่ tail stall เลยนะครับ tail stall เนี่ยมันจะ combo กับ rock to fakie นะครับ rock to fakie ไปแล้วก็ tail stall นั่นเองคือถ้ามือใหม่เนี่ยทำ rock to fakie กับ tail stall ได้นี่คือแบบสนุกแล้วนะครับเล่นได้ทั้งวันแล้วไปกับล็อกแล้วก็พักล็อกแล้วก็พักนะครับผม โอเคงั้นไปดูวิธีฝึกท่านี้กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากง่ายๆก่อนละกันนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราพักแค่ ยังไม่ต้องถึงขอบนะครับ ยังไม่ต้องถึงขอบนะพักแค่ตรงนี้พอนะครับ pumping ธรรมดากลับมาพัก pumping ธรรมดากลับมาพักแค่นี้นะครับไหล่นะครับก็ตรงเหมือนเดิมนะครับ ครับเราก็แค่กดตรง tail นะครับ ตรง tail ตรงนี้นะครับปุ๊บ แบบนี้นะครับน้ำหนักก็จะอยู่ ตรงด้านหลังนะครับหรือตรง tail นั่นเอง น้ำหนักจะอยู่ส่วนนี้นะครับ เข้ามานะครับแล้วก็พักแบบนี้ จากนั้นเวลากดลงไปก็เหมือนเรา drop in นะครับ ปึ๊บ เวลาพักนะครับไม่ต้องค้างนานนะครับ <laughs> มันค้างนานไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ส่วนโค้งนะครับมันไม่เหมือนตรงขอบตรงขอบเนี่ยเราค้างได้เราพักได้แต่ส่วนโค้งเนี่ยเราพักไม่ได้เราแค่ เอา feel เฉยๆนะครับ ยกปุ๊บแล้วก็รีบไปเท่านั้นพอได้แล้วคล่องแล้วนะครับเราก็ขึ้น ไป tail stall เลยนะครับผมเอาละครับ tail stall นะครับเราต้องฝึก pumping ที่ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้อง ยืดขึ้นให้ไม้เพื่อถึงตรงนี้นะครับ อันนี้คือหลักสำคัญเลยมันต้องยืดนะครับบางทีแรงส่ง จาก rock to fakie อาจไม่พอเราก็ต้องยืดนะครับหรือว่ามันพอเราก็ต้องยืดเหมือนกันเพื่อให้ เวลาขึ้นตรงเนี้ยเราจะได้แบบเหยียบได้นะครับพอเหยียบปุ๊บน้ำหนักเหมือนมันก็จะมาเริ่มต้นตรง drop in นะครับน้ำหนักก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรง tail นะครับขาหน้าก็แค่ วางพักไว้เท่านั้นนะครับเหมือน drop in จากนั้นก็เป็น drop in ปกตินะครับปึ๊บ หนึ่งเลยเวลามือใหม่ฝึกนะครับมันจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ขึ้นมาไม่ถึงนั่นก็เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ยืดนะครับ สองขึ้นไม่ถึงกรณีที่สองก็คือ เราอาจจะแบบ rock to fakie ยังไม่ชัวร์ยังไม่คล่องมันมาแล้วก็ส่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึก rock to fakie นะครับเอาละครับเทคนิคของ tail stall ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ลองไปฝึกกันนะครับต้องเน้นย้ำกันอีกทีนะครับ basic เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันจะมาส่งถึงท่า tail stall เพราะฉะนั้นท่า basic ที่บอกไว้ก็ไปฝึกให้คล่องกันนะครับเพราะว่า tail stall มันจะได้แบบเนียนๆเอาละครับถ้าใครฝึกท่านี้ได้แล้วนะครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับเราจะแบบ ไป rock to fakie แล้วก็มา tail stall rock to fakie tail stall แค่นี้มันก็แบบ ถือว่าแบบโอ้โหสนุกแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะกับท่านี้นะครับถ้าใครติดอะไรตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะบ๊ายบาย